เออมาเร็วไรโนทรัคมาทำตึกนี้ให้เสร็จจะได้พักกันสักที หอ
โอ้แผ่นดินไหวหาที่หลบเร็ว บ๊อบ
ว้าวว้าวว้าว ไม่นะตึกของฉัน
เอ้ยโยโฮ่ปากลัว เออ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าไม่ โอ้ยข้อเท้าฉัน เอ๊ะนายเป็นอะไรไหมแผ่นดินไหวรุนแรงมากเลย จอนนี่ฉันต้องการให้นายช่วยฉันกำลังเล่นสุดยอดปากัวอยู่ที่เขาแล้วแผ่นดินก็ไหวฉันก็เลยเจ็บข้อเท้าอยู่เนี่ย
หา
ฉันขยับไม่ได้แล้วก็ติดอยู่บนหินสูงเลย อดทนไว้นะเอ็ดกำลังไปช่วยแล้ว มีอีกสายเหรอ
จอนนี่ฉันต้องการทีมช่วยเหลือเร็วๆเลย
ฮะบ๊อบนายก็ด้วยเหรอ
แผ่นดินไหวทำตึกที่ฉันกำลังสร้างพังหมดแล้วมันพินาศมากเลย
เอาล่ะรอก่อนนะฉันจะส่งทีมไปช่วยพวกนายเอง พวกเราแผ่นดินไหววันนี้ทำพังกันไปหมดทุกที่แบทฟลายเธอไปที่ทะเลทรายไปช่วยเอ็ดนะบิลดูเซอร์นายไปช่วยบ๊อบในเมืองเราไม่มีเวลาแล้ว
ไปกัน
ไปกัน นายอยู่ไหนนะเอ็ดดี้ โป๊ะเชะ
โอ้ <laughs> แบทฟลายฉันดีใจมากเลยที่เธอมา โอ้ยฉันเดินไม่ได้อะ
ไม่ต้องห่วงนะเอ็ด มีฉันอยู่ด้วยแล้ว
ระวังนะ
เร็วจับเชือกไว้ ว้าว เมื่อกี้เสียวมากเลย
เธอทำได้แบทฟลายเธอช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรนะเอ็ด ไปโรงพยาบาลกันเถอะ หมอโจจะได้ดูข้อเท้าให้เธอด้วย
หรอ
บิลดูเซอร์จะเป็นยังไงบ้างนะ
ฟิล อันนั้นยังหนักเลย อันนี้กองสุดท้ายแล้วใช่ไหมบ๊อบ
ใช่ นายทำงานเร็วมากเลยบิลดูเซอร์ ประทับใจมาก
ฉันแปลกใจมาก นายทำงานทั้งหมดนี่เองงั้นเหรอ ตอนแผ่นดินไหวน่ะ
โอ้พอนายพูดขึ้นมาไรโนทรัคอยู่ที่นี่กับฉันนะตอนนั้นน่ะ แต่ฉันไม่เห็นเขาเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ยังไงก็มาจัดการให้จบๆเถอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะเสียงอะไรน่ะ
ไรโนทรัค
โอ้
ช่วยด้วยเพื่อน ฉันติดอยู่ในกองขยะนี่ แล้วฉันออกไปไม่ได้นะ
ไม่ต้องห่วงไรโนฉันจะเอานายออกไปเอง มันหนักไป ฉันต้องขอตัวเสริมหน่อยละ
บิลดูเซอร์ต้องการอะไร
จอนนี่ ไรโนทรัคโดนฝังอยู่ในซากปรักหักพัง และมีหินก้อนเบ้อเริ่มขวางอยู่ด้วย ฉันขอตัวช่วยเพื่อเคลื่อนย้ายหน่อย
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันจัดการให้
เครื่องเจาะเจ๋งเลยจอนนี่
ไม่ต้องห่วงนะไรโน่เดี๋ยวนายก็ออกมาได้แล้วอีกอึดใจเดียว
เฮ้ยฉันจะเสร็จแล้ว
หอ
เป๊ะปัง
ฉันออกมาได้แล้ว ออกมาแล้ว
ไรโน่ค่อยยังชั่วที่นายปลอดภัย ขอบคุณมากเลยนะบิลดูเซอร์
เพื่อนเป็นไงบ้างเป็นไรไหม
เราไม่เป็นไรบิล
หมอโจบอกว่าฉันแค่ข้อเท้าแพลงน่ะ ฉันจะไปเล่นปากัวต่อก่อนที่นายจะรู้ซะอีก
ใช่แล้วไม่มีใครพลาดแน่
โอ้ว้าว วันนี้ลมแรงมากเลย น่าจะไม่ใช่วันที่เหมาะที่จะบินนะ แต่ฉันต้องเอาของนี่ไปส่งที่เมืองแอนิมา ทุกคนรอฉันอยู่ ถ้าฉันบินเร็ว ฉันก็จะไปถึงที่นั่นเร็วขึ้น ว้า ฉันจะตกแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือ
จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่ นี่มีกันนะ เครื่องฉันพังแล้วอ่ะ และฉันกำลังจะตกหน้าผาแล้ว ฉันต้องการความช่วยเหลือ
โอ้ไม่ อดทนไว้นะมีเกิลกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
แบทฟลาย บิลดูเซอร์ มีเรื่องด่วนที่ทะเลทรายและมีเกิลกำลังแย่ ไม่มีเวลาแล้ว
รับทราบ ไปกันบิลลี่
ไม่ต้องห่วงจอนนี่ เราจัดการเอง
ไม่นะ แบบนั้นเขาเจ็บแน่ โอเค บิลดูเซอร์ ฉันจะพยายามเปลี่ยนทิศทางของมีเกิลส่วนนายหาที่จอดลงได้ดีๆหน่อย นายคิดว่าไง
ฉันว่าดีนะ ไปกันเลย
โอ้แบรดฟลายฉันดีใจที่เธอมานะ
ไม่ต้องห่วงเลยนะมีเกิล นายจะลงจอดได้อย่างราบรื่นแน่นอน
หา
<laughs> ฮะ
ว้า
ใจเย็นเพื่อนแค่เบี่ยงหน่อยก่อนจะตกนะ
อ้าว
เอาล่ะไหนดูซิว่าลูกพี่แกจัดที่จอดไหนให้เรา
เออ
สระน้ำนั่นดีเลยความคิดดีนี่บิลดูเซอร์ เอาล่ะเพื่อนไปละนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะมีเกิล
อะไรนะ
มิเกิลแบทฟลายเป็นอะไรไหม
นายทำได้ดีมากเลยล่ะบิลลี่สดชื่นมาก
ขอบคุณมากเลยทีมช่วยเหลือพวกเธอช่วยฉันไว้เลยล่ะ
โอ้ไม่เป็นไรมิเกิล
แต่นายยังต้องไปเช็คกังหันเครื่องหน่อยนะ
ใช่และไม่ใช่แค่นั้นนะ ฉันต้องไปส่งของพวกนั้นด้วย และฉันคิดว่าคงทำไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนเราจัดการเอง แบทฟลายเธอว่าไงถ้าฉันจะพ่วงเบเกิลไปโรงรถของเราส่วนเธอไปส่งของพวกนั้น
อือฮึ ทีมเวิร์กสุดๆฉันเห็นด้วย
งั้นจัดกันเลย เงียบ ฉันพร้อมแล้วแล้วเธอล่ะแบทฟลาย
มันแบบว่าค่อนข้างหนักแต่ฉันจัดการเอง
เธอแน่ใจนะว่าทำได้นะฉันแข็งแรงกว่าเธอนิดหน่อยและลมนี่ก็อันตรายมากเลยล่ะ
เบาเหมือนขนนกเลยล่ะฉันจะกลับมาในพริบตาคอยดูนะ
เอาละไปกันสหาย
บา
ฉันกำลังกลับฐานนะจอห์นนี่ ฉันเพิ่งไปส่งเมแกนที่ร้านซ่อม พวกเขาบอกว่าเดี๋ยวซ่อมเครื่องให้ใหม่เอี่ยม
ดีมากบิลดูเซอร์
ไม่เข้าจากทางแบทฟลายไหม เราเพิ่งแยกกันเองเมื่อกี้
จริงด้วย ฉันจะเช็คหน่อยว่าเธอเป็นไงมั่ง ไงแบทฟลายภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ก็นะจอนนี่ เอาจริงๆเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เธอน่าจะกลับมาก่อนนะแบทฟลาย บินตอนลมแบบนั้นมันอันตรายมากเลยอะ
ไม่ได้นะจอนนี่ เราทำให้ทุกคนผิดหวังไม่ได้ ว้าว ฟิลน่ากลัวนะเนี่ย
ถ้าของพวกนั้นมันด่วนจริงๆ
ฮะ
งั้นเธอก็เติมพลังหน่อย
เทอร์โบใหม่เหรอ งั้นก็จัดไป เย้ นี่แหละที่เรียกว่าเติมพลัง ว้าว ด้วยเทอร์โบอันนี้ของจะไปถึงในพริบตาเลย
ว้าว ว้าว ฮ่า
ฮะ <laughs> โอ้ อือหือ ฉันเสร็จแล้วจอนนี่
ทำดีมากแบทฟลาย เธอส่งของได้ครบทันเวลาเลย
ก็ยังเหลือเซอร์ไพรส์อีกนิดหน่อย
ไอศครีมของเคที่คือที่สุด
เธอดีใจมากตอนฉันเอาของไปส่งให้ก็เลยเหลือไอศครีมให้เราด้วย
เป็นทีมช่วยเหลือนี่ก็ได้กำไรเหมือนกันนะบางทีอะ
ปล่อยฉันออกไปนะพวกอนิมาโง่เง่า
ฉันว่าอยู่ในคุกสักพักจะสอนให้เธอสำนึกไม่ไปขโมยไอศครีมของเคที่อีกนะวิกกี้
เฮ้ย
เฮ้ย ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ และฉันรู้ว่าฉันจะต้องทำยังไง
เออ
โอ๊ยท้องของฉัน
หา วิกกี้ เธอเป็นอะไรไหม
ฉันปวดท้องมากเลย
โอ้
นายต้องพาฉันไปโรงพยาบาลนะ
ฉันว่าเธอคงกินไอศครีมเยอะไปแล้วล่ะ มาเถอะ ฉันพาไปเอง
เสร็จฉันละ
เธอหลอกฉันนี่
ไม่อยากเชื่อว่านายจะหลงเชื่อด้วย นี่มันมุกเก่ากึกมากเลยนะ bye bye แอนิมาโง่เง่า
โอ้ไม่เธอจะหนีไปแล้วอ่ะ ฉันต้องโทรหาจอห์นนี่ให้ช่วยแล้ว
Bye ฮัลโหลไทเกียมีอะไรเหรอ
จอห์นนี่ ฉันต้องการให้ช่วย
ฮะ
วิกกี้หลอกฉันเพื่อหนีออกไปจากคุก
ฮะ
และตอนนี้ฉันติดอยู่ในคุกแทนน่ะ
โอ้ตายเรื่องใหญ่ละ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ทีมช่วยเหลือกำลังไป
สวัสดีจอนนี่
สวัสดีจอนนี่
แทร็กโคไดแบทฟลายวิกกี้หนีออกไปจากคุกและไทเกียต้องการความช่วยเหลือ พวกเธอต้องไปที่นั่นโดยด่วน
ได้เลย ไปกันแทร็กโก้
ไปกัน
เอาล่ะแทร็กโก้ฉันจะไปหาวิกกี้ส่วนนายไปช่วยไทเกียออกมาโอเคไหม
น่าสนุกดีนี่นะ
แบทโคไดดีใจที่นายมานะ
<laughs> ตำรวจถูกจับได้แล้วสินะ อย่าเป็นงี้สิ <laughs> แค่ล้อเล่นนิดหน่อยเอง แล้วตอนนี้เราจะพานายออกมา
ระบบมันจำไว้แค่หน้าฉันน่ะแทร็กโคได
อ่าฮะงั้นลองแบบนี้ เหมือนจะไม่มีทางอื่นแล้วล่ะนะ
นายจะทำอะไรนะ นายกินประตูจริงๆเหรอ
<laughs> ก็แค่เหล็กอะนะแล้ววันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยด้วยอ่ะ
ยังไงก็เถอะไปจับวิกกี้กัน
ใช่ไปหาแบ็คฟลายกัน
มาเร็วพวกนั้นอยู่ไหนนะ
ดูสิ
ดูเหมือนวิกกี้จะได้ปืนคืนมาแล้วล่ะ
เร่งเครื่องกันหน่อยพี่เสือเราต้องไปช่วยแบ็คฟลาย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ไม่เอาหน้าวิกกี้หยุดเถอะก่อนที่จะมีคนบาดเจ็บ
ไม่มีทาง
ก็ได้งั้นมาจบกันเลย
เธอทำอะไรนะ ฉันไม่ให้มันจบแบบนี้หรอกนะ
เธอยิงฉันฉันกำลังจะตกแล้ว
bye bye แอนิมาขี้แพ้
แบทฟลายเธอเป็นอะไรไหม
ฉันไม่เป็นไรแต่ฉันคงตามวิกกี้ไม่ทันแล้ว
เราจะทำยังไงดี
ถ้าเธอบินต่ำๆฉันว่าฉันยังจับเธอได้นะ แต่ฉันต้องขอตัวช่วยนิดหน่อย
ไทเกียพวกเขาช่วยนายออกมาได้ยังอะ
ได้แล้วจอนนี่แต่วิกกี้หนีไปแล้วและฉันเป็นคนเดียวที่จะตามจับเธอได้ ฉันต้องการพลังเพิ่ม
ใช่ จัดไปถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
ว
ล้อปีศาจและเทอร์โบ นี่แหละที่ฉันต้องการ ทรัคโคไดพาแบทฟลายกลับไปที่ฐาน จะได้ให้เขาซ่อมเครื่องเธอ โอเคไทเกียร์เราจะไปทันใด ฉันมีผู้ร้ายต้องไปจับ
เยอะโฮมาเลย ฉันใกล้จะถึงฐานของฉันแล้วล่ะนะ หา ไม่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 เอาแล้วนะ
สวัสดีวิกกี้
เอานี่ไป
เธอเสร็จหรือยัง ถึงตาฉันละ
ไม่ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย
เราก็กลับคุกกันได้แล้วใช่ไหมหืม <laughs>
เยี่ยมมากไทเกีย ฉันรู้ว่าพวกนายต้องทำได้
ขอบคุณจอนนี่ ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีนายและทีมช่วยเหลือ
โอ้ข้อเท้าฉัน ฉันต้องไปโรงพยาบาลนะ
เธอคิดว่าลูกไม้เดิมๆจะใช้ได้ผลอย่างนั้นอีกเหรอวิกกี้
เอ้ย ก็ได้ ฉันต้องอยู่ดีๆแทนสินะ
<laughs>
ไอศครีมเป็นของฉันทั้งหมด <laughs> เธอหนีไปไม่ได้ง่ายๆหรอกนะวิกกี้ จริงเหรอ แล้วใครจะหยุดฉันล่ะ
ฮะ
ฮะ
เกมมันจบแล้ววิกกี้ แบทฟลายมาจัดการเธอแล้ว
นายแน่ใจเหรอ
ว้า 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 ยา
วิ่งพวกเราวิ่ง
เราต้องการให้ช่วย จอนนี่เองจ้า มีอะไรให้ช่วยไหม จอนนี่ นี่แคทที่ช่วยที วิกกี้กำลังก่อกวนที่ร้านฉันและแบทฟลายก็ช่วยเธอด้วย เดี๋ยว อะไรนะ เธอพูดถึงเรื่องอะไรนะ ฉันบอกว่าแบทฟลายมาโฉบเอาบ๊อบไปทิ้งไว้บนหลังคา นี่มันหายนะชัดๆ
ว้า
ไม่ต้องห่วงเคที่ฉันจะส่งคนไปช่วยและหาความจริงของเรื่องนี้
ไงจอนนี่
เฮ้ยจอนนี่
แบทฟลายเกิดอะไรขึ้น เคที่เพิ่งโทรมาบอกว่าเธอกำลังช่วยวิกกี้ทำแผนชั่วอยู่อะ
ฉันเนี่ยนะ ไม่จริงนะจอนนี่ เดี๋ยวฉันจะไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ฉันเชื่อเธอแต่คราวนี้ไม่ให้เธอไปตัวเดียวนะ มันอาจจะเป็นกับดัก เพราะงั้นให้แทคเคิลไดไปช่วยเธอด้วย
โอ้ไม่เอานะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงพ่อหนุ่มจอนนี่ฉันจะเป็นเงาตามตัวเธอเลยล่ะ
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงบ๊อบฉันจะพานายลงมาเอง
ดูสิว่าใครมาถ้าไม่ใช่พวกแอนิมาโง่เง่า
มันจบแล้ววิกกี้เราไม่ปล่อยให้เธอหนีไปหรอก
โอ้นายต้องยอมแน่รอดูแล้วกัน ฮะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
นั่นมันโคลนนี่วิกกี้สร้างโคลนขึ้นมา bye bye พวกแอนิมาโง่เง่า
หืม แทร็กโคไดดูแลโคลนของนายซะฉันจัดการของฉันเอง
เอาละสุดหล่อมาบันเทิงกันหน่อย โอ้โหใจเย็นสิเพื่อน ไม่เลว สำหรับตัวปลอมอ่ะ เอ้า โอเคที่เรโน ฉันใช้ตัวช่วยได้นะรู้ไหม ไม่เอานะนายก็รู้ว่าฉันคือไตรโคไดตัวจริง
อ่ะ
พิสูจน์สิอะไรนะ โอเค จำฉันที่ช่วยนายจากสายดูได้ไหมเรโน ไม่เอานะถ้าไม่ใช่เพราะปากกลัวสุดเจ๋งของฉันละก็นายยังอยู่ที่นั่นอยู่เลย
โอเคเขาคือตัวจริง
คงไม่มีโคลนตัวไหนบ้าเท่าอะนะ
มันน่าจะลำบากแล้วล่ะเพื่อน
ให้ตายสองคนนั้นไปไหนนะ
ทางนี้ต่างหากพวกแอนิมาทึม
ฮะ ฉวยโอกาสตอนที่ฉันเผลอสินะ
ไม่จำเป็นหรอกนะ
อ่ะ ฟิลหวาดเสียวนั่นเนี่ย ฮะ ว้าว
ถึงเวลากลับฐานแล้วค้างคาวน้อย
จะจัดการเธอฉันต้องมีอย่างอื่นด้วย
แบทฟลายเธอรู้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น
ดูแล้วจอนนี่วิกกี้ทำโคลนขึ้นมาเพื่อหลอกทุกคนฉันกำลังสู้กับเธออยู่แต่ฉันต้องการพลังเพิ่ม
หาเพิ่มพลังเหรอ ได้สิแบทฟลายเตรียมตัวรับพลังเพิ่มได้เลย
ว้าว เทอร์โบอันนี้อย่างเจ๋ง
ไม่มีทางใหญ่ค้างคาวโง่นั่นมาอีกแล้วหันกลับไปยิงบูมเมอแรงเลยโคลนของฉันไปจัดการเธอให้มันจบจบ ว้าว หอ
ตาฉันละ
เธอพลาดแล้วอนิมาขี้แพ้ <laughs> หอ โอ้ไม่
โอ้ยนั่นน่าจะเจ็บนะ อย่ามาแหยมกับค้างคาวนะจ๊ะ มาเร็วสาวๆ จะเป็นเที่ยวบินที่รุนแรงหน่อยนะ ไปดูกันว่าแทร็กโคไดเป็นยังไงบ้าง
เอ้ย <laughs> จำไว้ตัวปลอมไม่มีใครจะเถื่อนดิบไปกว่าคล็อกโคได้แล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเธอ
ด้วยความยินดี
ฉันหวังว่าแบทฟลายจะจัดการแฝดปีศาจของเธอได้แล้วเหมือนกันนะ
แน่นอน นายคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ
แบตตี้เธอทำได้
และดูซิว่าฉันพาใครมาด้วย
โอ้เย่ฮู้เธอสมควรโดนแล้วที่มาอยู่กับหน้าสวยๆหล่อๆของพวกเราอ่ะยายโง่เอ้ย <laughs> ออกมาสิใครเล่นพิเรนอะไรเนี่ย โน้ตแปลกๆในห้องฉันมันเขียนว่ามันจะตลกมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ตลกเลย ใครเป็นคนทำเนี่ย
เล่นเองโดนเองเจ้าจระเข้โง่ <laughs> จอนนี่เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม ช่วยด้วยแทร็กโคไดกำลังป่วนไปทั่ว town hall เลยต้องหาใครไปหยุดเขานะ แทร็กโคไดเนี่ยนะเธอแน่ใจเหรอ แน่นอนนายไม่เชื่อเหรอ เขาชอบเล่นพิเรนก็จริงแต่นี่มันเกินไปนะไม่ต้องห่วงฉันจะส่งคนไป
สวัสดีหัวหน้ามีภารกิจให้ฉันไหม
มีไทเกียนายต้องไปหยุดแทร็กโคไดเขากำลังป่วนไปทั่วเมืองเลย
ไม่ต้องห่วงจอห์นนี่ฉันจัดการเอง ไทเกียร์มาแล้ว เรามาแก้ปัญหาด้วยกันนะ อ่า
อย่าขยับแทร็กโคไดนายต้องไปกับฉัน
ฮะ เฮ้ยไม่เอาหน้าไทเกียร์นายก็รู้ว่าไม่ใช่ฉันน่ะ
ฉันขอโทษนะแทร็กโคไดแต่นายเป็นผู้ต้องสงสัยรายแรก
อะไร
หัวหน้ามีอะไรอีกอะ
ไทเกียมีคนขโมยไอศครีมของเคที่นายต้องไปที่นั่นด่วน
อะไรนะนี่ด้วยเหรอ
มันเป็นกับดัก คนที่ขโมยไปต้องใส่ร้ายฉันแน่เลยอ่ะ
ฉันต้องไปสืบแล้ว
ให้ฉันไปกับนายนะไทเกีย
ไม่ได้หรอกแทร็กโคฉันต้องไปแล้ว โอ้
ฉันต้องออกไปจากที่นี่ ไม่งั้นเขาเจอปัญหาแน่ โอ้ ใช่ เอาแบบนี้ละกัน
หอ เฮ้ย
เออ โอ้มือนี้ยังหนักเลยอ่ะ โอเคลุยกันเลย
<laughs> นายตกหลุมกับดักฉันเต็มๆเลยเจ้าแมวเหมียวฉันปล่อยขยะไปทั่วเมืองเองแหละเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจน่ะ
ฉันว่าแล้ว
แหมอาชญากรครักโก้นี่เองนายจะเสียใจที่ไม่ได้อยู่ในคุก
เอ้ยใจเย็นสิ ให้ตายเหอะเร็วชะมัด แต่ว่าฉันเร็วกว่า
แทร็กโก้นายทำอะไรนะฉันนึกว่าไทเกียไปหยุดนายไว้แล้ว
มันเป็นกับดักจอนนี่วิกกี้ใส่ร้ายฉันแล้วตอนนี้เธอจัดการไทเกียร์แล้วนายต้องเพิ่มพลังให้ฉัน
จัดไปเพื่อนถึงเวลาเพิ่มพลังแล้ว
เจ๋งมาขยับร่างกายกันหน่อยที่รัก <laughs> เอาละสาวน้อยมาจบเรื่องนี้กัน
นายจับฉันไม่ได้ดอกอันนี้มาโง่เง่า อะไรเนี่ย นายทำได้ยังไง
เธอไม่มีเทอร์โบสุดเท่นี่ไงล่ะสาวน้อย เฮ้ยคราวนี้ตั้งตารอ grand finale ได้เลย
โห ว้าว เน่พาฉันลงไปนะ
<laughs> ก็ได้ ฉันจะเอาเธอลงมา
โอ้
ขอบคุณที่ช่วยชนะแทรโค ฉันขอโทษที่สงสัยนาย ไม่เป็นไรไทเกีย เราได้ผู้ร้ายแล้วนี่ ใช่ไหม
กล้าดียังไง ไอ้พวกอนิมาขี้แพ้
เธอสมควรแล้วล่ะวิกกี้ แล้วก็อย่าลืมไปทำความสะอาดเมืองด้วยล่ะวิกกี้
ฉันจะแก้แค้นคอยดูเธอ
<laughs>